สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับผอ.แขวงทางหลวงชนบทปทุมธานี ชี้แจงการซ่อมแซมถนนทรุดล่าช้าขาดงบประมาณนะครับเมื่อเวลา 09.30 น.วันที่ 11 พฤศจิกายน 58 นายภาคภูมิ ผ่านสำแดงผอ.แขวงการทาง ชนบท ปทุมธานีนะครับ ชี้แจงกรณีซ่อมแซมแก้ไขพื้นที่ถนนทรุดในพื้นที่อำเภอหนองเสืออำเภอธัญบุรีและอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเนื่องจากสภาวะภัยแล้งที่ผ่านมาทำให้พื้นถนนเลียบคลองต่างๆตั้งแต่คลอง3ไปจนถึงคลอง14พากันทรุดเนื่องจากระดับน้ำในคลองลดกระทันหันทำให้สภาพพื้นดินเสียสมดุลทางวิศวกรรม จะ ทรุดและสไลด์ลงคลองนะครับ จนชาวบ้านที่ใช้ถนนต่างเดือดร้อนปัจจุบันแขวงการทางชนบทปทุมธานีได้เข้าไปแก้ไขในจุด ที่ชาวบ้านเดือดร้อนจนสามารถใช้ได้ชั่วคราวพร้อมร้องขอให้รถบรรทุกหนักหยุดใช้เส้นทางที่ชำรุดนะครับ ด้านนายภาคภูมิผ่านสำแดงครับผอ.แขวงทางหลวงชนบท ปทุมธานีกล่าวว่าแขวงทางหลวงชนบทได้นำเครื่องจักรเข้าไปดำเนินการแก้ไขที่บริเวณพื้นคลองถนนคลอง3นะครับคลอง5และคลอง14ในพื้นที่อำเภอหนองเสือซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการซ่อมแซม และตอกเสาเข็มเพื่อเสริมความแข็งแรง มั่นคงในขณะที่พื้นที่เลียบคลอง13ได้เข้า เครื่องจักรไปดำเนินการนะครับเกลี่ยพื้นถนนเพื่อให้รถใช้เส้นทางได้ชั่วคราวแต่ยังไม่สามารถหางบมาซ่อมแซมได้เนื่องจากถนนเลียบคลอง13เป็นงบการก่อสร้างกรณีพิเศษ เป็นคันกั้นน้ำเพื่อกั้นคลองระบายน้ำผลิตน้ำประปาแต่อย่างไรก็ตามได้ให้เจ้าหน้าที่ขุดเจาะสำรวจสภาพชั้นดินเป็นแนวทางในการออกแบบการซ่อมแซมและก่อสร้าง ให้มั่นคงถาวรตามแผนที่เคยวางไว้ จะสามารถซ่อมแซมแล้วเสร็จก่อนเดือนมีนาพ.ศ. 2559 แต่เนื่องจากงบประมาณในการก่อสร้างที่เคยขอไปไม่ได้รับการอนุมัติจึงต้องเลื่อนการซ่อมแซมออก ไปโดย ยังไม่มีกำหนดหากได้งบประมาณในการดำเนินการเมื่อไหร่จะดำเนินการ อย่างเร่งด่วนในทันทีนะครับ